มาถึงการกรอกภาษีหักณที่จ่าย กรณีที่เรามีการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆไป เราสามารถออกใบหักภาษีณที่จ่ายได้ด้วย โดยการคลิกที่ปุ่มภาษีหักณที่จ่าย จะขึ้นหน้าต่างเพื่อให้เราป้อนรายละเอียดเกี่ยวกับภาษีหักณที่จ่าย ช่องเล่มที่เลขที่นี้ โปรแกรมไม่สามารถรันอัตโนมัติได้นะคะ เราต้องกรอกเข้าไปเอง ในที่นี้เราจะกรอกเป็น ศูนย์แปดทับศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระบุวันที่ที่จะออกหนังสือรับรอง งวดที่ เลขที่เอกสารภายในจะโชว์เป็นเลขที่ โอ อี ที่บันทึกค่าใช้จ่ายเอาไว้ รหัสผู้จำหน่าย แม็ก Data โปรแกรมจะดึงเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของผู้จำหน่ายรายนั้นมาด้วย ประเภทเงินได้ที่จ่ายกรอกไว้ ให้เลือกเป็นค่าโฆษณาจ่ายนิติบุคคล จำนวนเงินที่จะคำนวณภาษีคือยอดก่อน แวต สี่พันห้าร้อย บาท อัตราที่หักสมมุติว่า สองเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขการหักเป็น หนึ่ง ภาษีหักณที่จ่ายค่ะ เพราะฉะนั้นภาษีที่หักไว้โปรแกรมก็จะคำนวณให้เป็นยอด เก้าสิบ บาททันที หมวดภาษีหักณที่จ่ายให้เลือกหมวดให้ตรงนะคะ ในที่นี้ แม็ก Data เป็นนิติบุคคล เราจึงเลือกเป็นพอแบบยื่น พงด ห้าสาม นิติบุคคลนะคะ ตกลง ระบุกลุ่มนี้จะเฉพาะ พงด สอง เท่านั้นค่ะ เงินสะสมเข้ากองทุนประกันสังคม เงินสะสมจ่ายเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ อันนี้เราไม่ต้องใส่นะคะ สำหรับกลุ่มสองมีไว้ทำอะไร กรณีที่เรามีการจ่ายค่าโทรศัพท์ ซึ่งค่าโทรศัพท์นั้นเราจะต้องออกใบหัก สอง อัตราด้วยกันก็คือค่าเช่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าบริการ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่หนึ่งตรงนี้ประเภทเงินได้ให้เราเลือกเป็นค่าเช่าก่อน กลุ่มที่สองก็เลือกเป็นค่าบริการหรืออื่นๆนั่นเอง นี่คือขั้นตอนนะคะ ในที่นี้เราจะไม่ได้ใส่ เพราะฉะนั้นในใบหักหนึ่งใบ เราสามารถใส่อัตราได้ถึง สอง อัตราด้วยกันค่ะ กดตกลงนะคะ จากนั้นกดปุ่ม Save เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองพิมพ์ใบหักหน้าที่จ่ายกัน กดปุ่มปรินเตอร์สีเขียวด้านบน จอภาพ นี่คือหน้าตาของหนังสือรับรองการหักหน้าที่จ่ายค่ะ สามารถปริ้นแล้วก็ส่งให้กับทางผู้จำหน่ายได้เลย จะอยู่ในลำดับที่ ห้า ที่เป็นค่าโฆษณา เรียบร้อยแล้วปิดหน้าจอ สำหรับท่านที่ต้องการจะแก้ไขใบหักหน้าที่จ่ายที่กรอกไว้แล้ว คุณก็สามารถมาดับเบิลคลิกบรรทัดที่คุณคีย์ไว้ เพื่อทำการแก้ไขได้เลยค่ะ หรือถ้าหากคุณต้องการออกใบหักเพิ่มอีกหนึ่งใบ ก็สามารถมาดับเบิลคลิกบรรทัดต่อไปได้เลยเช่นกัน ซึ่งในบิลบันทึกค่าใช้จ่ายหนึ่งใบ คุณสามารถกรอกใบหักได้หลายๆใบค่ะ หากคุณต้องการจะดูรายงานภาษีหักหน้าที่จ่ายด้วย หรือใบตอบพงดนั่นเอง คุณสามารถเข้ามาได้โดยการคลิกที่รายงาน เลือกพิมพ์รายงาน เลือกข้อ หก รายงานภาษี ข้อ สอง ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย ข้อ หนึ่ง พิมพ์พงดประจำงวด พงดตรงนี้ให้เลือกเป็นพงดห้าสามค่ะ กดตกลง งวดเดือน แปดทับห้าแปด จากนั้นกดปุ่มปรินเตอร์สีเหลือง จอภาพ นี่คือหน้าตาใบตอบพงดห้าสามค่ะ แสดงขึ้นมาให้ ส่วนด้านล่างจะเป็นใบช่วยกรอกแบบยื่นรายการภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายที่เป็นพงดห้าสาม เราสามารถปริ้นและส่งสรรพากรได้ เมื่อเรียบร้อยแล้วปิดหน้าจอ